ก็รู้จักบิตคอยน์ตั้งแต่โควิดนั่นแหละ
อืม
แต่ไม่ได้พยายามจะทำความเข้าใจมัน เพราะเรายังมองว่ามันเป็นการลงทุนอยู่ เป็นการเก็งกำไรด้วยซ้ำ พอได้มาจับพลัดจับผลูเข้ากาตาร์มีเวลาได้ศึกษา
อืม
ได้คุยกับหลาย ๆ คน คุยกับนักบินทำไมถึงไม่ buy บิตคอยน์ทำไมลงทุนในหุ้นอย่างเดียว หรือคนที่เอาบิตคอยน์เราก็ไปฟังแล้วว่า อะไรที่ทำให้เขาเข้าใจ อะไรที่ทำให้เขา get ว่ามันคืออะไร เราเริ่มหยิบแต่ละอย่างของแต่ละคนมาถามตัวเองว่า อันเนี้ย make sense ไหม ในโลกที่แบบมืดมากอะพี่ฝ้าย เพราะเราไม่มีความรู้เรื่องการลงทุน หุ้นเราไม่เอา คริปโตเราก็ไม่ได้สนใจ พอคำตอบในการอธิบายบิตคอยน์ของแต่ละคนมันเริ่มแวบมา มันเหมือนเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ ถ้าเงินมันดีอะเราก็ไม่ต้องเป็นนักลงทุนก็ได้นี่ เราก็ทำแบบที่พ่อแม่เราทำอะแค่หาให้เยอะใช้ให้น้อยเก็บออม มันควรจะพอ แต่ตอนตอนนี้มันไม่ได้ มันกลายเป็นว่าเงินที่เรามีมันมันซื้ออะไรไม่ได้แล้วอะ